วันนี้พี่ไบค์จะไปพากย์ดาบพิฆาตอสูร หูยหน้าเหม็นปลามากเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะฮะใน Channel PonyTHShop นะครับวันนี้พี่ไบค์กำลังจะไปพากย์เสียงเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งฉายทางช่องการ์ตูนคลับ คือบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้พี่ไบค์แบบชอบมากเป็นติ่งในระดับหนึ่งอย่างพี่ปิ๊งเนี่ยพี่ปิ๊งก็เป็นติ่งใช่ไหม
ใช่
พี่ปิ๊งชอบมากแค่ไหน
มากที่สุดในโลก
โอ้โห และจะบอกว่าตอนนี้นะคะเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขามีพากย์ไทยให้ดูฟรีฟรีฟรีนี่เลย LINE TV นี่เลยชึบ
ระหว่างที่เรานอนค้างบ้านปู่ซาบุโร่ ดาบนั่นเหรอ ปกป้องมันทำไม น้องสาวผม เธอเป็นน้องสาวของผม นั่นน่ะเหรอน้องสาวของนาย
กรีดมาก กรีดเลยอะเสียงพี่หนึ่งหล่อมากอะคือจะบอกว่าดูง่ายมากและที่สำคัญไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะครับแบบว่าดูแบบเต็มอิ่มเต็มอรรถรสและเสียงพากย์ดีมากดีมากแบบมากจริงๆนะฮะหรือว่าใครเคยดูแล้วคอมเมนต์บอกพี่ไว้หน่อยเร็วตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะฮะยังไม่ได้กินข้าวเลยนะหายใจไม่ทั่วท้องเลยเพราะว่าเวลาเราจะไปพากย์เรื่องที่เราแบบเป็นติ่งอยู่แล้วอะมันก็จะยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกคือแบบพากย์ปกติก็ตื่นเต้นอยู่แล้วอะยิ่งเป็นเรื่องที่ชอบน่ะยิ่งตื่นเต้นหนักเข้าไปอีก
強くなれる理由を知った。
ขอจิตกว่านี้นะจิต โอเค ขออีกที อ๋อโอเค
僕を連れて進め。
โอเค
どうしたって消せない夢も止まれない。
และตอนนี้นะครับพี่ไบค์ก็พากย์เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยสนุกมากๆด้วยนะครับและตอนนี้พี่อยู่กับนี่เลยน้องก้าวนะครับน้องก้าวพากย์เป็นทันจิโร่นั่นเองนะฮะก็จะมีแบบมีใครมาอยู่ข้างหลังเราอย่างแน่นอนคิดว่าไหมใช่ไหมก้าว
คิดไงครับ ใช่ครับ
เอ้าไม่มี
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยไปได้ยังไงอ่ะเรามาคุยกันต่อนะครับซึ่งบอกเลยว่าทั้ง26ตอนเนี่ยสนุกทั้ง26ตอนเลย สามารถติดตามดูได้ทางช่องการ์ตูนคลับนะครับและที่สำคัญมีฉาย rerun ฟรีแบบไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยทาง
ใช่
LINE TV เป็นพากย์ไทยเลย
ใช่ครับ
เห็นไหมเมื่อกี้ฉันเห็นแล้วแหละไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ปายด้วยเย้ ซ้อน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  พี่ปายนะฮะเป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะฮะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
พี่ปายพากย์เป็นใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องไปถ่ายแล้วล่ะอ่ะงั้นตอนนี้เรารู้กันนะว่าพี่ก้าวเนี่ยพากย์เป็นทันจิโร่แต่ให้ทายดีกว่านะครับว่าปลายกับพี่ไบร์ทนะครับพากย์เป็นใครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะยังไงฝากติดตามกันด้วยทาง LINE TV นะดูฟรีตลอดเลยใช่ไหม
ดูฟรีฮะ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรแล้วมีเรื่องอื่นอีก
มีนารูโตะมีเยอะ
รีบอนก็มีวันพีซก็มีนะอยากให้น้องๆทุกคนนะครับดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ถูกไหมพี่ปายนะฮะแล้วก็ดูฟรีด้วยอ่ะไม่ต้องเสียอะไรเลยนะฮะ
อ่า ใช่ครับผม ไปดูเว็บเถื่อนโฆษณาการพนันอะไรไวรัสอีกแถมไวรัสอีกพวกเว็บเถื่อน
แต่ที่สำคัญนั่นแหละคือดูฟรีอ่ะ
อ่า
ทำงานเสร็จนะพี่ก็กลับมาประจำที่ร้านนะซึ่งตอนนี้ร้านพี่ไบค์นะจริงๆแล้วอ่ะจะอยู่ตรงนู้นนะริมบันไดเลื่อนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ย้ายเข้ามาในโซนของเล่นนะนี่เห็นไหมร้านนี้ร้านนี้ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเดินไปที่ร้านกันนะฮะ อุ้ยของเต็มหน้าร้านเลย ฮะ
ของมา
อะไรนะ
เช็คของก่อน
ของมาเช็คของก่อน
อย่าเพิ่งถ่ายอะไร
อย่าเพิ่งถ่ายอะไรด้วย
ทำงานก่อน
พี่โกไม่ถ่ายให้ทำงานก่อนโอเคนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ใครอยากรู้ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้พี่ไอด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ่ะอย่าลืมนะครับว่าดาบพิฆาตอสูรดูฟรีใน LINE TV นะฮะไปดูกันเยอะๆนะแล้วก็มาทายกันว่าพี่ไปนะครับพากย์เป็นตัวอะไรนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายどうしたって貸せない夢も止められない夢も。